จังหวะนี้โอ้ยเหี้ยเข้ามาโอ้ยอย่างบางเลยสำหรับปอซ่าอุ้ยจะกดแข็งสวยว่ะไอ้เหี้ยหลบทุก skill แต่ก็ตายอยู่ดีจังหวะนี้ยังไงเอ่ยเคอร์เลตได้ไหลมาว่ะเคอร์เลตได้ไหลว่ะเคอร์เลตกูมาแล้วโอ้ยเหี้ยเก็บสามไปจังหวะนี้ไอ้เหี้ยเคอร์เลตเอาว่ะเอาว่ะเคอร์เลตไอ้เหี้ยโอ้โหไม่ยังสวยอ่ะ
แนะนำเพจซื้อขาย ID เกม RoV ที่ดีที่สุดมีตั้งแต่ 200 บาทถึง 10,000 บาท อัปเดต ID ใหม่ทุกวันสำหรับใครที่สนใจที่จะซื้อ ID สามารถทักข้อความเพจแอดมินฟองมาได้เลย ปลอดภัยแน่นอน 100%รับประกันโดย DNA เดี๋ยวจะทิ้งลิ้งเพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณครับ
ก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ DNA Channel นะและนี่คือ Reaction รายการ Go City Esport ครับคู่ระหว่างเดวิต้าโปกับทีม Go City HQ หรือคือทีมของ Cherie และของทีมเดวิต้าโปเรียกได้ว่าเป็นทีมที่เรียกได้ว่ามาแรงที่สุดในรายการนี้นะตอนนี้เลยก็ว่าได้นะเพราะว่ายังไม่แพ้ใครเลยแม้แต่เกมเดียวนะและคนที่น้องๆหลายคนขอให้มา Reaction นั่นก็คือเคอร์เลสนะ ก็สำหรับคนนี้มีประเด็นดราม่าเยอะแยะมากมายนะทั้งในกลุ่มกูแล้วก็ข้างนอกกลุ่มเหมือนกันนะเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมารู้สึกว่าเจมโคก็จะโพสต์ถึงคนนี้เหมือนกันนะคนนะว่าแบบกดไปเจอกันใน rank มีการแบบนั่นนู่นนี่กันนะมีการท้าทายกันว่าแบบเฮ้ยได้แค่นี้หรออย่างนั้นอย่างนี้นะฉายาเขาในตอนนี้เรียกว่าคือนักตบโปรในตำนานนะทุกคนนะสำหรับคนคนนี้นะเพราะว่าเขาตบมาหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นระดับ semi-pro หรือระดับ Pro League นะก็มาดูกันว่าในเกมนี้เขาจะโหดสักแค่ไหนนะสำหรับเคอร์เลตนะคือได้ยินชื่อเสียงเรียมนางมาแบบพอสมควรแล้วนะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแบบจะได้แค่ไหนนะในการแข่งขันแบบจริงๆก็จะมาดูกันเพราะว่าเกมนี้คือเขาปะทะกับเรียกได้ว่าเป็น line up นะ Pro League เต็มๆเลยมอนซี Cherie ปอซ่า พีพีมอนเตอร์นะแล้วก็ดิวี่นะอดีตนักแข่ง Pro League นะเว้ยวันนี้ Cherie เล่นเป็นอะไรเล่นเป็นแม็กเหรอ ไอ้เหี้ยโดนตั้งแต่ต้นเลย Cherie โอ้ยังไม่ถึง2 นาทีก็เกือบตายแล้วอ่ะเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอา Cherie มาเล่นแม็ก motherfucker ไหวปะเนี่ยไอ้เหี้ยเทพ carry ในตำนานของกูได้มาเล่นแม็กได้ไงวะเนี่ย ก็มาดูว่าเป็นไงรู้สึกว่าจะมาเคาน์เตอร์สำหรับคิวเลนด้วยนะมาดูว่าเคอร์เลตเขาจะเล่นออกหรือเปล่านะ
ไม่รู้ว่าจะมา
ก็
ยกตีสัตว์
เป็นการเจอกันระหว่างระดับ semi-pro ล้วนๆก็ว่าได้นะเพราะว่ารู้สึกว่าทีมเดวิต้าโปถ้าจำไม่ผิดนะจะไม่มีใครเคยขึ้นไปแข่ง Pro League เลยแต่ทีม AQ นี่คือแบบนักแข่ง Pro League เก่าทั้งนั้นนะก็มาดูกันว่าจะเป็นไงนะในเกมนี้กูอยากจะรู้เหมือนกันนะ
ไม่มีร่าง full moon นะครับ คิวครับ
คือต้องเรียกว่าทีมหน้าใหม่ไฟแรงปะทะกับทีมระดับตำนานก็ว่าได้เพราะว่าทีม AQ นี่ก็แบบมีแต่ผู้เล่นระดับตำนานทั้งนั้น Cherie ดิวี่พีพีมอนเตอร์พอซ่ามอนซีอะไรเงี้ย
งัดมาจังหวะแรกครับปอซ่าเห็นดังนั้นครับเรียกเพื่อนมาตรงนี้
ไหนเคอร์เรตของเรามาดูซิว่าเขาจะโชว์พาวได้หรือเปล่านะ โอ้ Cherie กูมาว่ะมา <laughs> หมุนใส่ใครวะนั่นน่ะ <laughs> คือแบบแค่กล้องจับมาแม่งก็เรียกเสียงฮาได้แล้วอ่ะทุกคนไอ้เหี้ย แค่เห็นหน้าก็ฮาแล้ว Cherie เล่นแม็ก motherfucker มึงไหวปะเนี่ย ขนาดเล่น carry แม่งยังไม่ไหวเลยเอาเขามาเล่นแม็กได้ไงทำไมไม่ดาบอลดัมมาให้เขาเหมือนตอนในที่แข่งวาโลทัวร์นาเมนต์วะ <laughs> อันนั้นแม่งอย่างฮาเลยบอลดัม offlane ไอ้เหี้ย
มีเอาติในการเคาน์เตอร์นะ
โอ้ยวันนี้มาว่ะ Cherie โดนแน่นอนจังหวะนี้โอ้ยลงมากันเยอะด้วยลงมากันเยอะด้วยเอาปะเนี่ยวิ่งทำไมไม่เอาหน่อยวะอยากเห็นโดนได้คาป้อมอ่ะทุกคน <laughs> ลงมาสามนึกว่าจะลงมาแบบ ได้ป้อมลงมาเคลียร์ creep
เหมือนจะเป็น
คือสำหรับทีมเดวิต้าโปนี่
รอทีมไฟด้วย
รู้สึกว่าจะเป็นการเทคโอเวอร์ทีมเบดมูฟมานะ เพราะว่าเนี่ยแฟร์เพลเยอร์ฟิลลิกเคอร์เลตโมซาร์เนี่ยกูคุ้นชื่อมากนะเคียนกีล่ากูคุ้นชื่อนะ รู้สึกว่าจะเป็นนักแข่งที่แข่งในรายการวาโลทัวร์นาเมนต์ 2020 ที่ผ่านมาด้วยนะสำหรับ 5คนนี้นะ
ความไปฮะ นี่คือทางโกซิตี้น่าจะต้องรอเวลา
แต่คือผลงานในวาโลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ในรายการนี้คือแบบโคตรดีอะนะ ยังไม่แพ้ใครเลยนะสำหรับทีมเดวิต้าโปนะตอนนี้นะ
เยอะเลย
ณปัจจุบันนี้ที่กูอัดคลิปก็ยังไม่แพ้ใครเลย นี่คือเกมที่
เซตไฟ
แมตช์ที่ 4 ที่เขาเล่นนะ3แมตช์แรกเขาชนะรวด
ไปก่อน
และนี่คือแมตช์ที่ 4 ก็ไปดูได้จะเป็นยังไงนะเพราะว่าต้องมาเจอกับระดับโปรลีกอะทุกคนตอนนี้ 3นาทีผ่านไปสกอร์อยู่ที่
โปรนี่พิกซี่ พร้อมลุยครับ พร้อมลุย
0-0 อยู่เลย
ดูไปหนึ่งทีฮะ เซฟไปก่อนครับ
คือภาพไม่ชัดไม่ต้องตกใจนะ คือ
นี่
original มันก็ไม่ชัดอยู่แล้วนะ
ชิวๆฮะ
ทำไมต้องใช้แบบศัพท์ภาษาอังกฤษรู้จังหวะนี้โมซาร์
แล้วปอซ่า ไป
งัดปอซ่าไป ก็คือต้นฉบับมันก็ไม่ชัดอยู่แล้วจังหวะที่จะมีการได้ป้อมเกิดขึ้นหรือเปล่ายังไม่5นาทีนะเขาคงแบบไม่โง่ขนาดได้ป้อมตั้งแต่3นาทีหรอกไอ้เหี้ยนะ
ตัวอย่าง
เขาก็แบบฉลาดอยู่
แรกที่ขึ้นมานี่ก็เป็นฮาร์ดคอร์ด้วยของมันมาคอนเดฟเองครับ
โอ้เขาเล่นแบบแผน 4-1 ว่ะ เดิน 4-1 ตลอดเลยสำหรับทีมเดวิต้าโปสำหรับเดวิต้าโปในตอนนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่งได้โค้ชไตนะ อดีตโค้ชของทีมอีโวตนะมาดูแลอยู่ตอนนี้นะ เขาก็เลยแบบรู้สึกว่าจะแบบเขาเรียกว่าไง เรียกความสามารถของนักแข่งออกมาได้อย่างเต็มที่นะ
เฉวียนครับแหม่ดวลดาบกันไปมาครับสำหรับปอซ่ากับโมซาแต่
เปี้ยงหูยจังหวะนี้โดนมาเนี่ยโมซาร์เขาลงมาแก๊งแล้วแต่น่าจะออกได้แหละคือแบบลิกเตอร์มันไม่ใช่ตัวที่แบบบางอะไรขนาดนั้นนะ
ตรงนี้ ด้านล่าง
ยิ่งขึ้นเป็นพวกแบบ
น้อยแต่ว่า
เมทัลออฟลาด้วย
เหมือนที่ไหนก็ลงมาช่วยเคลียร์บ่อยนะครับเพราะว่า
โอ้ 4นาทีนี้ยังไม่มี score kill เกิดขึ้นเลยเนี่ย
คาเฟนี่บวกของเพื่อนไม่น่าจะเคลียร์ได้
แต่เปิดแม็กมาจาก
โอ้จังหวะนี้โอ้ยเหี้ยเข้ามาโอ้ยอย่างบางเลยสำหรับปอซ่าโอ้ยจะกดแข็งสวยว่ะไอ้เหี้ยหลบทุก skill แต่ก็ตายอยู่ดีจังหวะนี้ยังไงเอ่ยเคอร์เลตได้ไหลมาว่ะเคอร์เลตได้ไหลว่ะเคอร์เลตกูมาแล้วโอ้ยเหี้ยเก็บ3ไปจังหวะนี้ไอ้เหี้ยเคอร์เลตเอาว่ะเอาว่ะเคอร์เลตไอ้เหี้ยโอ้โหไม่ยังสวยอ่ะ
โอ้ยส่งให้ถึงที่เลยนะจังหวะ flicker เข้าไปแต่ไม่
ยี่แค่ 3 kill เลยอะเคอร์เลตอะกูบอกแล้วนี่แหละนักตบโปร 2020นะทุกคนนะ
เท่าไหร่ เกมไปหมดเลยฮะ
เสียเอสไปเลยแล้วเมื่อกี้ มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้คือแบบปอซ่า flicker เข้ามาแบบเหมือนจะประมาณว่าลำลำประผ่านะแต่คือแม่งโคตรบางอะ
คออะไรสักอย่างที่อยากจะเข้าไปไฟแต่ไม่ถูกต้องครับเมื่อกี้
flicker เข้ามายังไม่ทันได้ลำเลือดเหลือประมาณ 10% อะเมื่อกี้เนี่ย
และเป็นเอสในการ
คือเขาขึ้นแบบโอ้ยจังหวะนี้ KPP โดนมาเนี่ยโอ้โหโมซาร์ทงัดไปหนึ่งทียังไงเอ่ยโมซาร์ทรอจังหวะอยู่รอจังหวะเอาไงโมซาร์ทรอดหรือเปล่าเฮ้ยกดแข็งกดแข็งสวยสวยสวยเฮ้ยสู้ดิเฮ้ยสู้ดิโมซาร์ทโอ้ยอะไรวะโอ้ยเพื่อนมึงฆ่าได้มึงฆ่ามาได้โอ้โมซาร์ทไม่เอาเลยโอ้โหเฮียคือมึงก็กูเป็นคนที่เล่น
ไป
main ลิกเตอร์ถึงเลือดกูจะเหลือ 5% กูก็จะไม่ถอยกูบอกเลยกูจะสู้จนกูตายโมซาร์ทนายถอยทำไมเพื่อนมันเสียชื่อของลิกเตอร์หมดเลยอะ
ไม่สวยเท่าไหร่เลยฮะ Go City HQ
ตัดสินใจ
เฮียโดนไป 5-1 แล้วว่ะ
ดีสักเท่าไหร่ครับสำหรับที่ HQ ครับ
มาว่ะข้างบนปอซ่าขึ้นเป็น damage ด้วยนะปอซ่านะขึ้นรองเท้าแล้วก็รู้สึกว่าขึ้นเป็นSpear of Longinus นะชิ้นแรกนะแต่จริงมันก็เป็น
ทีแบบ
item เซตปกติของยีน่าอยู่แล้วนะ Spear of อุ้ยจังหวะนี้ flicker มารวบได้ดิวี่นะโอ้เชลลี่เอาหน่อยเชลลี่เชลลี่เอาหน่อยเพื่อน
นี่ครับ เรียกโซนมาไม่ให้เข้ามาได้ครับ
<laughs> เชลลี่กูเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ย 1-1-0นะเฮ้ย1 kill ที่โกซิตี้เอคิวค่าได้คือ kill ของเชลลี่นะทุกคนนะ
สปินเนอร์
เพราะฉะนั้นเราจะว่าเขาไม่ได้นะรู้สึกว่าขึ้นเป็นแท้งด้วยนะสำหรับเชลลี่เมทัลนอปลามาแล้วว่ะชิ้นแรกโอ้โหจังหวะนี้ปอซ่าไอ้เหี้ยโอ้โหโคตรบางโอ้โหเคอร์เลตเข้าไปตบเอาอาป้อเป็นไงล่ะมึงกูบอกแล้วว่าเคอร์เลตนักตบโปรไอ้เหี้ย kill multiplication 100%แล้วตอนนี้สำหรับเคอร์เลตนะ
หลังพอดีฮะเคอร์เรตก็ ชิวๆฮะ
หันตูดให้เคอร์เลตบอกโอ้โหของชอบเลยนะ
เท่ากันนะคาเฟนี่แล้วก็
ยังมีแค่โซนิก
หยอกหยอกนะทุกคนนะ
นะครับ
ชิ้นต่อไปที่จะออกเป็นของ damage ซะด้วยฮะก็เลยไม่ค่อยอึดเท่าไหร่
นะครับ โอ้โหช่วงนี้นะ
จังหวะนี้6-1วะ
เจ็บ
นาทีที่6 kill กันไป6-1นะย้ำนะว่า1 kill ที่ AHQ ได้ก็คือ kill ของ Cherie นะทุกคนนะ
ได้ไปครับตรงนี้
<laughs> Cherie the แบกทีมอยู่ตอนเนี้ย
โอ้โดนบีบเงินนำไป เกือบ 4,000 แล้วนะครับสำหรับเดต้าโปรหลังจากที่
โอ้ยเฮียแม่งเงินอย่างขาดเลยว่ะ 6นาทีเงินนำ
fight แรก
4,000 นี่ก็เยอะเอาเรื่องนะ
ปิดลงด้วย ace นะครับโดนเก็บ ace ไปจากทางฝั่งของโกซิตี้นะ
เปลี่ยนจะเป็น clean ace ด้วยนะเสียแค่ fair player ตัวเดียวเท่านั้นซึ่งคุ้มเกินคุ้มนะเพราะว่า
ครับผม
support ที่ไม่ได้ต้องการเงินอยู่แล้ว
ใช่ครับ
โอ้จังหวะนี้แฟร์ player ไอ้เหี้ยโดน
หน้าตาของมาอีกแล้ว
swinging นั่นน่ะเหี้ยไปอยู่อะไรตรงนั้นมันนั่นน่ะโอ้เออสปิเตอร์ไปเขากดล้างไม่เขากดล้างไม่ถึงเหี้ยอะไรนะพาอยู่มั่วดิ
ไม่ถึง player
นี้รอดออกมาได้
เดี๋ยวก็ตบหัวแตกเลยสัตว์เอาโทษเขากดล้างนะไม่ใช่ไม่ถึงนะเขากดล้างเมื่อกี้เนี่ย item น่าจะขึ้นล้างมาแต่กูดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเว้ยคือมึงเข้าใจไหมว่าภาพมันแตกมากคือกูก็ไม่รู้ว่าการแข่งขันทำไมเขาถึงทำภาพได้แตกขนาดนี้วะ
แล้วคือตัวอย่าง UTS
คือ แบบถ้าแบบไม่รู้ว่าแบบ stream 1080ยังไงก็ทักมาถามกูที่เพจก็ได้นะกูก็จะบอกนะว่าแบบ
กล้าเล่นเท่าไหร่ จะ
วิธี stream แบบ 1080 60 fps ยังไงนะ
เลยครับ ไม่ได้กล้าเล่น
ไม่ใช่ว่าแบบ stream การแข่งขันภาพแตกๆแบบนี้นะ
หายครับทีเดียว
โอ้ข้างบนมาว่ะเคอร์เลตอุ้ยจะ solo queue ไอ้เหี้ยแม่งอย่างเอาอ่ะไอ้สัตว์
เดวิต้าโปรตอนนี้คือทำอะไรก็ได้แล้วฮะ
มึงดูดิ
Cherie ตอนนี้ไม่มีเงินเท่าไหร่
ด้านบนหรือเปล่าฮะ ด้านบนครับบีบโซนเข้ามาเคอร์เรตปาแต่ดูคิวยูมาชุด
โอ้โห
อุ้ยเคอร์เลต
ก่อนจะเคอร์เรตออกมา
อะไรวะเนี่ยกูกำลังดู
โอ้ย
minimap อยู่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะเจ้านี้เคอร์เลตกูเรียบร้อยแน่นอนเอ้า
คิวยูมัน
Cherie cancel ทำไมอ่ะโอ้ Cherie ไม่กล้าเลยอ่ะไม่ใจเลยอ่ะเชอรี่
ใส่เคย
โอ้แม่งขึ้นจะขึ้นเครื่องแล้วเมื่อกี้โอ้ถ้า Cherie หม่งชนนะเชอร์เลตก็มีแข่งนี่หว่าเนาะลืม
หมดเลย ตรงนี้เดวิต้าโปรที่เก็บไปได้แล้วสบาย
นะเขาก็ฉลาดจากเราเลยนะทุกคนนะถ้าหม่งชนก็โดนกดแข่งไปก็แบบเรียบร้อยเหมือนกันนะ
คิว ไม่ได้เข้าไป contest เลยนะตรงนี้ เงินมันตามตั้งเกือบ 4
ใค <coughs> รมาโพสอะไรในกลุ่มวะเนี่ย
ล่ามันก็จะผกผันตามเงินนิดหนึ่ง
โอ้โห
ถ้ากูกด X ออกนี่คืออ่ะกดปิดโอเค <coughs>
เปิด map ครับส่องหาครับกบส่องหาเจอมอนซีครับตรงกลางรีบเคลียร์ก่อนครับเฟลิกมา ตรงนี้นี่จะบอกว่าบุฟเฟ่ก็ไม่บุฟเฟ่เท่าไหร่นะเพราะมีบริการเดินตามนะครับสำหรับเฟลิกเนี่ยไปเคลียร์ตรงกลางเคลียร์ด้านล่างนี่คริสซี่คริสซิตมาช่วยตลอดนะครับ จ้องอยู่ตรงนี้ครับ
มาว่ามาห้าเลยว่าโมซาร์ทยังไงก็รอดนี่เมาลิกเตอร์คือยากกูพูดเลย
คือล่างแต่ว่านั่นริกเตอร์
อู้จังหวะนี้เย็ดแจ้เคอร์เลตเฮ้ยอย่าบอกนะว่า solo queue เย็ดแจ้อย่าบอกนะว่ามึงเข้าไป
แล้วงานมาเคอเรจครับ แค่โดน solo kill ด้วย ไป
solo queue roam เขาอะเคอร์เลตอุ้ยไอ้เหี้ยอย่างเอาว่ะ
ก็อย่างที่เห็นว่าเงินแทบไม่มีเลยฮะ
เชี่ยอย่างโหดเลยเมื่อกี้เนี่ยอู้มาว่ะ Cherie จังหวะนี้ฟันมันเพื่อนฟันมันโอ้เรียบร้อยอะเชอรี่ไม่ไงล่ะเจอนักตบโปกูไปเหี้ย
เอาแล้วปิดด้วยครับดูเชอรี่มากับ แต่ว่า แน่ครับ damage มันน้อยเกินไปจริงๆครับแบบนี้แล้วมาเคาะประตูบ้านเลยครับปอซ่าครับ
โอ้โหเหี้ยแม่งอย่างเอาอะหัวหลังอย่างเดียวเลยมึงสายเหลียงมาดิโอ้จังหวะนี้ฟิลลิกไอ้เหี้ยยัดหน้า
ล่างเป็นฟูมูลแต่เขาโอ้โห นั่นคือแปลงร่างแล้ว หายฮะ
แค่ไหน
อุ้ยเหี้ยอย่างแรงหายเลยอะมึงดูดิ
โอ้โห
เชี่ยทำไมโหดขนาดนี้วะเนี่ยเดบิต้าโปนะขนาดที่เจอกับทีมระดับโปรลีกนะเว้ยสัตว์มึงดูดิ
ไม่มีสิทธิ์ดิ้นเลย
โอ้โหกูบอกเลยว่าเด็กที่ออกมาจากเดวิต้าที่แม่งโหดทุกคนกูบอกเลยนะ
เรียบร้อยครับแล้วจะโดน
คือทีมนี้แม่งแบบนะอุ้ยเจ้านี้เคยเลยมึงเข้าไปลึกเกินไปเรียบร้อย motherfucker อุ้ยกดแข็งยังสวยแต่รอดหรือเปล่าจังหวะนี้เอากูว่าเชโดน
ปิดเกมหรือเปล่าคือเรทไปทันครับตรงนี้แล้วเรียบร้อยหายไปก่อนนะหนึ่งคนครับเชอรี่ครับ มาใหม่ครับ
Cherie หม่งหัวแตกอะเรียบเรียบร้อยเชอรี่ปั๊ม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 ตูมปูมปามปูมปามเอ้า
อย่างไรครับจะไล่ออกไปก่อน นี้ ออฟเข้ามาครับแยกตรงนี้แต่ไม่ถึงเอาไว้ครับ มองไม่เห็นมันโดดไปทีครับแล้วไม่ได้อะไรกลับมาแล้วคือเรชไม่ตายด้วยครับ
ไม่ตายไอ้เหี้ยอุ้ยไม่โคตรโหด เย็ดเค
โอ้ damage ไม่เพียงพอสำหรับ
อะไรวะเนี่ย motherfucker
การใส่ แล้ว
เคียแม่งโคตรช็อกอะช็อตเมื่อกี้เนี่ยกูพูดจริงๆนะคือแบบเลือดเหลือประมาณแค่20คือแบบ
ยิงเขาไปไกลมาก
Cherie มันหม่งไม่โดนหรอวะหรือว่าอะไรวะคือมึงหม่งมึงต้องกระโดดข้ามหัวแล้วมึงต้องตีลังกาอีก3รอบโอ้โห Cherie แม่ง
แต่ประเด็นคือ
ทำผิดท่าแน่เลยกูว่าเมื่อกี้เนี่ยมัน
โดนปิดตัวก่อนยังไงยังไงก็ตัวแตกครับสำหรับตัวอย่างเอรันดอร์
น่าตีลังกาแค่2 รอบอะมันก็เลยไม่ตายเมื่อกี้เนี่ย
แล้วมีเงินอยู่คนเดียวด้วยฮะเอรันดอร์ มีอยู่คนเดียวจริงๆครับ
เฮ้ยแต่ดอกก็รวยอยู่นะเกมนี้นะแต่ที่ว่าพีพีมอนเตอร์ก็ไม่ได้เก่งอะไรนะเพราะว่าวันก่อนจะ
คือเมื่อกี้นี้เลเวล 15 เป็นเลเวล 10เท่านั้นทำให้ความเสียหายเรื่อง damage และเลือด
กดเจอกันใน rank ก็โดนกูตบนะไม่เชื่อไปถามมันดูได้นะว่า
จากเบสที่มีจากเอ็นดอร์เท่านั้น
พี่พีมอนเตอร์ครับเคยโดน DNA ตบใน rank ไปมันจะบอกว่าเคยนะถ้ามันบอกว่าไม่เคยมันตอแหลเพราะเดี๋ยวกูจะงัดคลิปหลักฐานฟาดหน้ามันเนี่ย
ครับมีทั้งคู่ด้วยนะเป็นแบบเนี่ยฮะเทพราและโบเคนเฟียส่วนทางฝั่งปอซ่าก็เป็นทางของเฟรมแกนัสแล้วก็
ไอ้เหี้ยเคอร์เลตกู 603เหี้ยอย่างเอาว่ะไอ้เหี้ยทีมนี้แม่งโหดหมดเลยนะเนี่ยเนวิต้าโปเนี่ย
ขึ้นมาเป็น ครับแล้วโดนแตะตัวไปจาก Courage เนี่ย หนากันหมดแล้ว knock up มาก่อนครับตั้งโล่มาตรงนี้ครับแต่เมื่อกี้มันจะหมดแล้วชุดใหม่กำลังจะมาไม่น่าจะไม่ทันจังหวะที่
แข่งแม่งไม่มีสักคนแล้วด้วยกูบอกเลยเคอร์เลตแบบเข้าข้างหลังใครไปนี่แบบแตกหมดไอ้เหี้ย
เนซิสบาเรีย จะคงอยู่เลยครับการบุกอีกครั้งหนึ่งของเดวิต้าโปรครับ จะทำได้หรือเปล่ายังมีคลิปรถเหลืออยู่ครับตรงนี้จะเล่นอยู่ฮะพอลิสตาลงไป
และเอิร์ธสเปเตอร์ยกไป
เราใช้สปิตเตอร์ knock up ไปด้วยครับตรงกลางคลิปกำลังจะเข้ามาครับ
เดี๋ยวนะคลิปเหลือแค่นั้นมึงเอิร์ธสปิเตอร์เนี่ยนะ motherfucker
ใช่ครับแต่ใครเพลเยอร์ไม่มีเลือดที่พร้อมนะแล้วก็ไม่มีฟิกเกอร์ด้วยครับอาจจะต้องทำให้เดวิต้าโปรยอมจะถอยกลับไป
เพื่ออะไรวะ แต่ทีม AQ แน่กันบ้านดีอยู่หรือเปล่าเนี่ยมีมอนซีเนี่ยเดี๋ยวมาดูว่าน่าจะเป็นยังไงนะในเกมนี้โอ้โหเคอร์เลตมาโซโล่ดาร์คเซเยอร์โอ้สุดยอดพี่เคอร์เลตโคตรโหดเลยครับพี่
ไป
เพลเยอร์ครับไปดันสูงรอเฉยเลยครับตรงนี้ครับได้เห็นเขาโผล่ด้านล่างไป
<laughs> ใครๆก็โซโล่ได้ปะวะ กูจะต
แอบเนียนื่ดันด้านบนครับ
นเต้นเหี้ยอะไรของกูวะเนี่ย
โอ้แล้วคีบถึงป้อมเลยครับปอซ่าว่าลงไปโดนยิงไปทีนึงยิงไปหนึ่งทีครับแปลงร่างเป็นฟูมูลก่อนตรงนี้เปิดมาแต่มีฟองเข้ามาเชลี่โดนรวบตึงเข้าไปจะตายเฟลิกด้วยครับน็อกอัพมาขวางทางเอาไว้ก่อนนะ
อุ้ยข้างบนอุ้ยข้างบนชิปเข้าป้อมยังไงเอ่ยปอซ่าอย่างนี้มึงยังเจอพลาดเหมือนเดิมไหมปอซ่าโอ้ย stun ไม่โดนจังหวะนี้เชอรี่ต้องขึ้นเครื่องเชอรี่ไม่ได้ขึ้นเครื่องไอ้เหี้ยเชอรี่ไม่ได้ขึ้นเครื่องไอ้เหี้ยโอ้ยเชอรี่เกือบตายสัตว์ยันแม่ มึงมาเดินผ่านเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ป้อมกลางก็เข้าโอ้ด้านบนก็คลิปตีป้อม
ตามได้แล้วเลือดหายหมดแล้ว ป้องกันอย่างอยู่ด้าน
กูบอกเลยว่าจบอ่ะ
ขนาดเดียวกัน
บนนะ
กูบอกเลย
ครับนี่ฮะเบรกมาสเตอร์แตะถึงแล้วครับบอกเลยว่า3ทางแบบชัวร์ๆครับ
เชี่ย11อ่ะมึงดูดิไอ้เหี้ยระดับ semi-pro ตบระดับโปรลีกไป 11อ่ะกูบอกเลยว่าใครที่เคยแข่งโปรลีกไม่ใช่ว่าเก่งนะเว้ยไอ้เหี้ยนะก็แค่แบบจังหวะอู้จังหวะนี้โอ้หายพี่อู้ชีเปล่าจังหวะนี้สวยอู้เหี้ยไปพิซซ่าปิดไปเหี้ยจังหวะนี้มงใส่เคอร์เลตโอ้ยเหี้ยเคอร์เลตไม่ได้โอ้ยเคอร์เลตกูตายเหี้ยไม่นะเคอร์เลตกูไม่ตายว่าเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยเหี้ยอุตส่าห์แบบพวนหลังเชอรี่ไปแล้วน่าโดนไฟช็อตตายเลยนะ
โอ้สุดจะทานทนจริงๆสุดจะต้านทานมันไม่ไหวก็โมซาร์เข้าไปยั่วรัวกาโรล็อกเลยครับตายยากมากแรกกับคิวได้ด้วยครับเปิดมามาตรงนี้หล่นบลัสเข้าไปครับแต่ทางของไทยเรียตายลงไปเสียไปถึง2ตัวแต่ เคเลตตรงนี้ลงไปก็เสียตายแต่ก็ได้คิวได้อยู่ดีครับ จะไล่ตามมาวิ่งมาเหมือนสปินจากทางของเฟลิกครับ ดึงร่างออกไปดูคิวโดนยิงไปทีนึงจากต้องเขาช็อตตัวแทบแตกครับ
โอ้ยเหี้ยเคอร์เลตกู 715ไม่เป็นไรนะสกอร์ยังสวยอยู่
แล้วตรงนี้คลิปยังเข้าไม่ถึงป้อมแม้
ยังเอ็นไม่
ยังเอ็น
กูบอกเลย
ได้
ไปได้ก่อนครับสำหรับมอนซีครับแต่ว่าเสียไปถึง3 ทางแบบนี้นี่โอกาสปิดเกมมันสูงเหลือเกินครับจากฝั่งของเดวิต้าโปร
ว่าไอ้พวกที่เคยแข่ง Pro League ที่ไม่ใช่ว่าเก่งนะมึงก็ดูแล้วกันเนี่ยนะฝั่งซ้ายนี่คือระดับ semi-pro ฝั่งขวาคือระดับโปรลีกมึงก็จะป้าแรกกูบอกเฮ้ยเขาเก็บแผนหรือเปล่ามึงฟังกูนะไม่มีใครอยากแพ้ในการแข่งขันหรอกไอ้เหี้ยนะถ้ามันเลือกได้มันก็อยากชนะกันหมดแหละนะไอ้พวกที่บอกเฮ้ยเก็บแผนชิวๆอ่ะไอ้พวกขี้แพ้สัตว์นะมันเป็นข้ออ้างของคนขี้แพ้นะกูเล่นเกมไม่ว่าเกมไหนก็ได้นะแบบเฮ้ยเขาก็เล่นเกมแบบชิวๆให้หายเครียดคือมันเป็นข้ออ้างไงนะคือแบบมึงไม่มีปัญญาชนะฝั่งตรงข้ามมึงเลยแบบเอามาเป็นข้ออ้างว่าแบบกูแค่แบบเล่นชิวๆอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้สัตว์เย็ดแม่
รอเวลาแล้ว 3 ทางเรียบร้อย ลองดูว่า Courage เนี่ย
กูโคตรเกลียดเลยพวกเนี้ยนะ
ไม่ฆ่าเพลินนะครับ
คือมันต้องชนะเว้ยไอ้เหี้ยนะเกิดเป็นคนมามึงจะแบบยอมหรือว่ามึงไปแพ้คนอื่นเนี่ยไอ้สัตว์
แต่เฟลิกเองเงินก็ไหลตามมาทันของเคอเรจด้วยครับมี2 ตัวที่รวยขนาดนี้แล้ว damage คาเมนี่นี่
มึงต้องโหดๆดิวะ
หายห่วงแน่นอนครับตัวอย่างมาร์คฟอสจะไม่ได้ใช้แบบนี้
ครับแต่เรื่องที่หาที่สุดคือคนที่ยืนนิ่งในเกมนี้เป็นหนึ่ง
กูร้อนอะไรของกูวะเนี่ย <laughs> กูร้อนอะไรของกูวะเนี่ย
เรียกว่าเงินแทบจะเท่ากันทำอะไรจะเท่ากับเคอเรจเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวนี้รวบไม่โดนรวบชิปมันจะโดนได้ไงเล่า
เมื่อกี้นำอยู่แป๊บนึงด้วยฮะ เนี่ย
มาว่ะ13 นาที13-4 ว่ะเหี้ยแม่งยังเอาว่ะเคอร์เลต 715
คำถามคือสามารถดันเงินนั้นเป็นชัยชนะได้หรือเปล่าวะเพราะว่า
กูว่าต้องมี10 kill เป็นอย่างต่ำอ่ะในเกมนี้สำหรับเคอร์เลตกูอะ
ด้วย
แล้วเอ็นดอร์ไม่ใช่ตัวที่
ชัดเจนมากนะ
late game carry ได้ขนาดนั้น
โอ้จังหวะนี้ดีวิยังไงยังไงยังไงเจอโมซาร์ทแม่ง skill
ผ่านไปชัดเจนครับยื้อเวลาได้สักพักหนึ่งเลยฮะ
ใส่อย่างเดียวเลย
damage ที่ทำออกมาเนี่ยมันไม่มากพอครับในการเจอกับทางของลิกเตอร์
เคอร์เลต split push ล่างอยู่ได้3ทางแล้วนะโอ้เล่นยากอะกูบอกเลยนะ
ด้วย บ้านอยู่แบบนี้
มีแต่พระเจ้าเท่านั้นอะที่ทำให้มึงชนะได้เอชิวในเกมเนี้ย
ไม่ได้ครับ ที่ HQ ครับ
รอ Dark Slayer ตัวถัดไปหรือเปล่าแบบนี้ น่าจะเล่นตาม step แล้วฮะ ดีไม่ดี ถ้าใจนิ่งจะจัดรออีกนาทีกว่าเอามังกร 15 นาทีด้วย
แล้วหลังจากที่เชอรี่บิวมาเป็น
เขาน่ารอสอง buff อ่ะทุกคน
ตาก็เหมือนจะขึ้นมาเป็น full damage แล้วนะครับ ชิ้นต่อไปนี่ไม่เป็นเฟเรียทูธก็เดซิเคิลก่อนนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นเฟเรียทูธแหละครับเพื่อที่จะล้วงตัว VIP
น่าจะต้องดาบแดงแล้วฮะ
จริงพีพีมีของ full นะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะทุกคนนะ ของนี่เรียกได้ว่าเยอะที่สุดในเกมแล้วตอนนี้สำหรับ
ต่อให้ทำอย่างนั้นต่อให้ใส่ของแดงแต่ว่าด้วยความที่มันด้วย
PP Monster แต่ก็แบบทำเหี้ยอะไรไม่ได้หรอกเพราะแบบมันไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะ PP Monster ที่ตอนอยู่บาซ่าที่เห็นมันโหดอ่ะเพราะว่ามันได้ทีมดีนะเว้ยมึงเห็นป่ะตอนที่มันอยู่
และวิ่น่าจะ
AQ นะที่แข่งแบบ Road to ไอเนี่ย
เนี่ย รออยู่แล้วนะ
Road to อะไรนะอวอโรเพลิกก็แบบงั้นๆอ่ะไปอยู่อีโวตก็งั้นๆอ่ะนะอยู่อีโวตที่แบบได้ลงไปเป็นตัวสำรองด้วยซ้ำอ่ะวิมาว่ะจังหวะนี้มาว่ะไม่ยอมอ่ะจังหวะนี้
เปิดแมปมาดิวี่
AQ ไม่ยอมแต่ก็ต้องถอยนะทุกคนนะเพราะว่าสู้เขาไม่ได้นะแล้วก็ได้ Dark Slayer ไปในจังหวะนี้แล้วก็น่ารอเอาAbyssal Dragon เจดัสด้วยแหละนะ
มา
คือ2 buff มันปลอดภัยกว่าไงมันก็ใช่ปะคือถ้าแบบมึงเอาไป
3 ตัว
buff เดียวถ้ามึงขึ้นบ้านถ้ามึงแพ้มึงก็มีโอกาสที่เสียอีก buff นึงแต่ถ้าแบบมึงเอาไป2 buff เงี้ยมึงขึ้นบ้านแล้วมึงแพ้ fight แกนะคือฝั่งตรงข้ามก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ไอ้สัตว์เหี้ยใครมาโพสในกลุ่ม DNA เยอะมากวะคือในกลุ่มกูนี่แบบมีดราม่าทุกวันนะเว้ยใครอยากแบบไอ้นี่ก็เข้ามาดูในกลุ่มกูได้นะใครแบบอยากรู้อยากตามทันอ่ะนะ
เอาจังหวะ
หรือว่าอยากรู้ว่าเนี่ยพวกเคอร์เรตคือใครนี่ก็แบบมาดูในกลุ่มกูได้นะเพราะในกลุ่มกูพูดถึงเยอะมากนะ
ในเรื่องของการทำ damage ครับที่ก็
เรื่องการโยกย้ายผู้เล่นอะไรเหมือนกันนะ ก็สามารถมาพูดคุยได้ในกลุ่ม DNA นะ
เก็บไม่ได้ครับแล้วรวบมาได้ดีวี่แต่ว่า
รวบ
damage ด้านหลังยังไม่ตามมา
อ้าวเอาวิสลากันเขียนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจังหวะที่มาว่ะเป็นจังหวะการขึ้นบ้านว่ะไอ้เหี้ย
โปเดือนมาก
นะโอ้จังหวะนี้โอ้ปอซ่าละลายหายไปไอ้สัตว์กูนึกว่ากระดาษไอ้เหี้ยโคตรบาง
หายไปหรือเปล่าครับตายสิครับรออะไรครับรออะไรครับ
โอ้จังหวะนี้โอ้พี่โอ้โดนโคเรตกว่าหลังไปถึงจังหวะโอ้เหี้ยคือควรไปอีกหนึ่งจังหวะแล้วก็เกิดมากดเกิดมายังไงเอ่ยยังไงเอ่ยได้หรือเปล่าโอ้โคเรตโอ้เหี้ยไปไงโดนโคเรตพี่เคยโอ้ยเหี้ยตายครับโอ้โหมึงดูเคเรตไหลดิโอ้ยเหี้ยมึงดูนี่เลยนะโอ้โหเหี้ยผู้เล่นพรสวรรค์ชัดๆอะมึงดูเคเรตดิไอ้เหี้ย
ถามว่าดูนี่บอกเลยว่าเงินเยอะก็จริงครับ แต่ว่า ตัวแตกตัว แตกครับดูเลือดมาแต่ว่า โอ้เรื่อง วาเลนไทน์ขนาดนี้ต้องจบเกมครับเดวิต้า
โอ้โห 10-17นะไอสัตว์แม่งยังโหดเลยอ่ะนี่เลยนะนักตบโปรตัวจริงไอ้เหี้ยนะ ไอ้เหี้ยโหดมากกูพูดเลยแม่งโคตรโหดเลยอ่ะไอสัตว์ motherfucker